วันนี้มาเล่นกับไอรินนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เปลี่ยนชื่อแล้ว ชื่ออาจจะไม่เหมือนเดิมแต่ว่าชื่อแต่แต่ว่าเราก็แต่งชุดไม่ไม่เหมือนเดิมอยู่ดีนะคะ
ก็ชื่อช่องเขาชื่อว่า ไอรินคิสแฟมิลี่ค่ะ
ใช่ค่ะและตอนนี้ก็ ตอนนั้นจะจะเป็นชื่อเก่านะคะ แต่ว่าตอนนี้เป็นชื่อใหม่แล้ว ชื่อว่า เอ เอ หนึ่งหกศูนย์สี่หนึ่งแปด นะคะ
ช่อง YouTube เขาชื่อว่าไอรินคิสแฟมิลี่ค่ะ
ใช่นะคะ เราก็ไปซื้อปีกอยู่ดีนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวน้องไอรินขอซื้อปีกก่อนนะคะ
เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปบนนั้นกันนะ
อ้าว กาบุญซื้อปีกไม่ได้
ใช่มันฉันเพิ่งได้สามร้อยเองอะ
เอาเหรอ
ฉันต้องเอาให้ถึงสามร้อยก่อนถึงฉันจะแล้วฉันต้องเอาให้ถึงสี่ร้อยก่อนฉันถึงจะ
เดี๋ยวฉันออกจากเกมแล้วเข้าใหม่ได้ไหมอะ
แล้วแต่แต่เขาจะออกแล้วเข้าใหม่นะคะไม่เป็นไรหรอก
มาแล้วอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างบน
อ้าวไปได้ไง
ก็ไม่รอไง
อ้าวไม่เป็นไร
ดูตรงนี้ไว้เลยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูเลย
ตอนตอนนี้น้องไอรินวิ่งเร็วมาก
โอ้ my god
กำลังจะหวัดดีเธอแหละหวัดดี
โอ้เขาไปนู่นแล้วนะคะ
ใส่ตูดเข้าไปเลยว้าว
ทุกคนมันไกลมากเลยนะเนี่ย
แต่ว่าแต่ว่าน้องไอรินก็ยังทำได้
ใน Roblox เขาจะเมื่อยแล้วแต่ในความจริงเขาไม่เมื่อยเขายังสู้ต่อ
เขาไม่สู้หรอก
ทำไมมันรู้สึกว่ามันใกล้ใกล้ใกล้ๆจุดชนะเรามันก็จะแบบ เริ่ม เริ่มแบบ มันไม่เร็วแล้วอ่ะแล้วเราจะไปกระโดดกันเราจะได้ตังค์
น้องน้องไอรินใกล้จะถึงแล้ว
ได้มาห้าร้อย ซื้อไข่ดีไหมล่ะซื้อไข่ดีไหมนะ ไม่เอาอ่ะ
ซื้อไข่ยังไม่ได้หรอก
ซื้อไป
ได้แต่ไข่ธรรมดา
ซื้อไปนี่ตังค์หมดเลยนะไอริน
ใช่เหรอ เธอยังนิดเดียวเองเธอเธอขึ้นไปเลยไม่ต้องห่วง ฉันพยายามขึ้นแล้วเนี่ย มันก็ไม่ไปสักที
ไม่ใจ
ฉันจะถึงรอดหอคอยแล้วเนี่ย
จะพากันกลับมาถึงชัยชนะ ลองกระโดดอีกรอบหนึ่ง
กาบากะคากะบู
อันนี้เราเล่นอัตโนมัตินะคะ
ของฉันก็อัตโนมัติอยู่แล้วแต่ว่าของฉันมันเหนื่อย ของน้องไอรินมันเหนื่อย
เราเล่นอัตโนมัติเราจะแบบชิลๆเลยอะ
ใช่แบบไม่ต้องจับอะไรเลย
แค่มองดูว่าตอนนี้ถึงสีไหนแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวเขาน่าจะโทรมาใหม่นะคะทุกคนไม่เป็นไรหรอก แล้วก็จะรอให้เขาโทรมา นั่นไงโทรมา
กอบุญฉันขอโทษด้วยนะคะว่าพ่อพ่อฉันโทรมาฉันขอโทษด้วย
เคตอนนี้วางสายไปแล้วเหรอ
พ่อฉันวางสายแล้วก็โทรหาพ่อไง
โอเคเล่นกันต่อ
โอเค เธอยังถ่ายคลิปอยู่ไหมอะ
พาอยู่สิ
น้องไอรินเข้ามา
โอเค
ต่อ ตุ่มขึ้นมาแล้ว
ฉันต้องการซื้อปีกแต่ว่า
ตังค์ฉันจะไม่พอ
โอ้โหตังค์ฉันเหลือหกสิบห้าเลย โอ้ my god
สิบห้าโอ้ my god ฉันฉันเหลือหมื่น ฉันยังซื้อปิดยังไม่ได้เลยอะโอ้โห
โอเคนะไม่ได้ทำอะไรเลยตอนนี้
อืมน้อง
จะต้องรอไป นะ
คือ ตั้งแต่เริ่ม เริ่ม เริ่มทำคอนเทนต์ใช่ไหม ล่ะ เราช่อง ไอรินคิดแฟมิลี่อ่ะไม่เคยทำทำคอน คอนเทนต์อะไรแบบเหมือนแบบนี้เลย เพราะว่ามัน เพราะว่าไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไง
ใช่เขาไม่รู้เขาก็เลยทำไม่เป็น
จะให้พ่อทำให้ ชิวชิวเธอรู้ไหมว่าซีซีเข็ดอะซีซีเข็ดมังกรใช่ไหมเขาเขา เขาเอาเงินเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่
สามร้อยยี่สิบ เยอะไหม
สั่ง กับคุณอยู่
ฉันเริ่มเหนื่อย เริ่ม
คนที่ทำค่อนข้างสูงมากเลย
เดี๋ยวน้องจะมาชม เทพให้ อะ
ฉันอยู่ข้างหน้าไอรีนแล้วด้วย
จริงเหรอ
อืม
โอ้โหอยู่หลัง โอ้ยโอ้ย ไอเบคอนนี่ก่อน เธอเธออยู่ข้างหลังฉันเยอะมาก ห่างไกล เยอะมาก
ปิดคลิปก่อนนะคะ บ๊ายบาย